สวัสดีค่ะวันนี้จะมาอัปเดต iBloom เข้าเพิ่มทางร้านนะคะ อันนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อค่ะ สนใจสั่งซื้อนะคะ ทักไปได้ทางไลน์เลยนะคะ อันนี้จะเป็น ไอ ดี ไลน์นะคะ จะมีสามไลน์นะ ก็เลือกมาหนึ่งช่องทางจะได้ไม่เกิดความสับสนนะคะ ส่วนนี้จะเป็น Facebook นะคะนี้ไว้ที่ติดตามนะคะ แล้วก็เป็น Facebook แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นไลฟ์สดนะคะ ก็จะไลฟ์สดในกลุ่มขายสกุชี่และของต่างๆนะคะ ถูกนะคะ ก็สามารถเพิ่มเพื่อนนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาไลฟ์สดนะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ไอ จี นะคะ ไว้ให้ติดตามด้วยนะคะ เราจะลงรูปสินค้าไว้แบบคร่าวๆค่ะ อันนี้ไม่มีปลายทางนะคะ ค่าส่งแฟลตนะคะ เริ่มต้นที่ สี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็บวกเพิ่มตามน้ำหนักนะ รับ wallet แล้วก็ธนาคารด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะค่ะที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็จะเป็นเฉพาะ iBloom เลยนะคะ แล้วก็บางชิ้นนะคะจะเป็นตำหนิมือหนึ่งมือสองนะคะ แตกต่างกันไปเนาะ แบบแรกนะคะ อันนี้จะเป็นมูสนะคะ เป็นมูสชิ้นเล็กนะคะ เป็นมูสไซส์เล็กนะ อันนี้นะคะน้องเป็นของมือสองนะคะตำหนิน้องนะคะจะมีเป็นรอยตรงนี้นะ แล้วก็น้องไม่มีถาดนะคะ แต่ว่าเนื้อน้องนะคะ นิ่มแล้วก็ slow มากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะนี่นะคะ ไซส์ประมาณนี้เลยนะคะ น่ารักมากเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นของมือสองค่ะ ราคาชิ้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ อันนี้จะเป็นแบบมูสถาดค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแบบพับแกะนะคะ ก็ตัวนี้นะคะจะมีตำหนิบางที่นะคะ ก็อาจจะมีตามร่องนะคะ เป็นบางที่เนาะ อันนี้ขอดูรูปสินค้าเพิ่มเติมได้นะคะ ราคานะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ เนื้อเนื้อเนื้อสกุชี่ก็จะนิ่ม slow เหมือนกันเลยนะคะ พอนเดลิง iBloom ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโดนัทพอนเดลิงนะคะ ตัวนี้นะคะอาจจะมีตำหนินะคะ เพราะว่าสกุชี่นะคะ ไม่เคยแกะแพ็กเกจนะ แต่ว่าอาจจะอาจจะมีตำหนินะคะ ก็ตัวนี้นะคะเป็นใหม่มือหนึ่งเหมือนกันนะคะ
จบครับ
เนื้อสกุชี่ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นิ่มแล้วก็ slow นะคะ เป็นสีเขียวมิ้นท์เลย ตัวนี้มีกลิ่นมิ้นท์ด้วยนะคะ ราคานะคะสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ไอติม iBloom นะคะนี่ก็จะเป็นลายโลลิแบบนี้เลยนะคะ เป็นของมือหนึ่งนะคะ แต่ว่าเคยแกะแพ็กเกจแล้วนะ เนื้อสกุชี่ก็จะนุ่ม slow แบบนี้เลยนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะนี่ก็จะเป็นแพ็กเกจด้านหลังนะคะ เป็นลายนี้เลยค่ะ เป็นไอติม iBloom นะ แบบต่อมานี้จะเป็นแบบปังคู่นะคะ ก็ปังคู่จะมีหลายลายเลยนะคะ ลายแรกนะคะนี้จะเป็นแบบปลาวาฬนะคะ ก็ปลาวาฬแต่ละสีก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แบบที่สองนะคะนี้จะเป็นแบบหมีมาร์ชนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบสุนัขจิ้งจอกนะคะ อีกแบบหนึ่งนะคะ แบบสุดท้ายนะ อันนี้จะเป็นแบบตัวกระต่ายนะคะ กับตัวโลลิแบบนี้นะคะ มีสามลายให้เลือกนะ สนใจลายไหนแคปภาพได้เลยนะคะ ราคานะคะชิ้นละหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะ ตัวนี้นะคะเป็นปังคู่ที่ยังไม่ได้ตัดนะคะ แล้วก็ของครบด้วยนะ เป็นใหม่มือหนึ่งเลยนะคะ แต่ว่าแพ็กเกจนะคะ เคยแกะแล้วนะ ตัวนี้เป็นของใหม่นะคะ นี่นะ ราคานะคะหนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะต่อมานี้จะเป็นแบบชิกิรินะคะ ก็ชิกิรินะคะ นี้จะเป็นแบบสภาพมือสองเลยนะคะ ขออนุญาตแกะแพ็กเกจนะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างด้านในนะคะ ตำหนิอาจจะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคนในในคลิปอาจจะไม่ค่อยเห็นนะคะ นี่ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ลูกค้าคนไหนนะคะที่สนใจอยากเอาไปบีบเล่นนะคะ หรือว่าอยากเอาไปขายต่อในราคาถูกนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะ อันนี้จะเป็นชิกิริกระต่ายนะคะ ตัวนี้น้องไม่มี ball chain นะคะ แล้วก็เป็นของสภาพมือสองนะตำหนิค่อนข้างเยอะนะคะ ขอคนรับได้เลยนะ ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ราคานะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นชิกิริกระต่ายค่ะ อันนี้เป็นแบบชิกิริเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะจะเป็นชิกิริหมีฮาราจูกุนะคะ ก็ตัวนี้นะคะจะเป็นสินค้ามือสองเหมือนกันนะ แต่ว่าสภาพน้องนะคะเป็นใหม่มือหนึ่งนะคะ สภาพเป็นใหม่มือหนึ่งเลยนะ แล้วก็เคยแกะแพ็กเกจแล้วนะคะ นี่นะคะ สภาพดีมากๆเลยนะ เนื้อก็จะนุ่มนะคะ แล้วก็ slow แบบนี้เลยนะคะ จะเป็นสีม่วงนะ น่ารักมากนะคะ มี ball chain ด้วย ตัวนี้นะคะ ราคานะชิ้นละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นแบบชิกิริหมีฮาราค่ะ ต่อมานะคะนี้จะเป็นแบบเค้กไอบลูมนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีตำหนิด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะแพ็กเกจนะ เพราะตัวนี้เป็นสินค้ามือสองนะคะ อาจจะมีตำหนินะคะ มาจากการเก็บหรือว่าการเล่นนะคะ ประมาณนี้เลยตำหนินะคะ ขอดูเพิ่มเติมได้นะคะ จะมีตำหนิประมาณร่องนะคะประมาณตรงร่องแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ น่ารักมากนะคะ ตัวนี้เหมือนเค้กจริงมากๆเลยนะคะ แล้วก็เนื้อสกุชี่นะคะ นุ่มนะคะ แล้วก็ slow ด้วย นี่นะคะ เนื้อของน้องอาจจะเป็นเนื้อเคลือบๆประมาณนี้เลยนะ นี่นะคะ น่ารักมากนะคะ ตัวนี้นะ ราคานะคะชิ้นละสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ เป็นแบบเค้กหมีมาร์ชค่ะ แบบนาคนะคะ ก็จะอยู่ในแพ็กเกจแบบกล่องแบบนี้เลยนะคะ ขออนุญาตแกะนะ เพราะว่าน้องเป็นสินค้ามือสองนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะตำหนิก็จะค่อนข้างเยอะนะคะ ลูกค้าที่ไม่เห็นตำหนิชัดเจนนะคะ สามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ สินค้าที่เป็นมือสองนะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากได้ไปบีบเล่นนะคะ หรือว่าเอาไปเล่นเนาะ นี่นะคะ เนื้อดีมากๆนะคะ ตัวนี้เป็นสีออโรราด้วยนะคะ เป็นสีประมาณนี้เลยนะคะ เนื้อนุ่ม slow มากนะคะ ราคานะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นแบบนาคนะ ตัวนี้เป็นตัวสามารถตั้งได้ด้วยนะคะ น่ารักมากค่ะ แบบสุดท้ายในคลิปนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นตัวชีสเค้กยักษ์แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีนี้นะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ตอนนี้มีกลิ่นหอมช็อกโกแลตอม เอ่อ จะเป็นกลิ่นช็อกโกแลตออกขนมปังนะคะ ประมาณนี้เลยนะ ตัวนี้เป็นสกูชี่แบบยักษ์ไซส์ยักษ์มากๆเลยนะคะ เป็นโตเกียวไอบลูมนะคะ น่ารักมากนะ ตัวนี้นะคะ ราคาสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ คุ้มมากๆนะคะ แนะนำเลยนะ ตัวนี้ไซส์ใหญ่ด้วยค่ะ สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ เป็นแบบชีสเค้กยักษ์ค่ะ นี่นะคะ จะเป็นแบบสกูชี่ไอบลูมนะคะ ที่เข้ามาใหม่นะ สนใจนะคะ ก็ทักไปได้ทางไลน์เลยนะ นี่จะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ เลือกมาหนึ่งช่องทางจะได้ไม่เกิดความสับสนนะ ส่วน Facebook นะคะ อาจจะไม่ค่อยขึ้นแจ้งเตือนลูกค้าต้องสามต้องแอดมาก่อนนะคะ เพิ่มเพื่อนเข้ามาก่อนนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นเอ่อตัวไลฟ์สดนะคะอยู่ในกลุ่มขายสกูชี่และของต่างๆราคาถูกนะคะ มี ไอ จี ด้วยนะ ร้านนี้ไม่มีปลายทางนะคะ ค่าส่งเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาท บวกเพิ่มตามน้ำหนักนะคะ แล้วก็รับ wallet รับธนาคารนะคะ ตอนนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ อย่าลืมมาแวะมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ